สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับ วันนี้เราอยู่กับ สี่ ประตู Ranger XLS นะครับ คันนี้มีการตกแต่งนะครับ เป็นชุดแต่งยอดนิยมณตอนนี้เลยนะครับ เป็นชุดแต่ง Wide Body แบบ Raptor เป็นแบบ Raptor ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ขนาดใกล้เคียงกับรุ่นของ Raptor เลย เดี๋ยวเราอั๋นพารับชมกันนะครับ ว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างสำหรับเจ้าคันนี้เรียกว่ามีการตกแต่งทั้งภายนอกและภายในของตัวรถเลยนะครับ ราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันมีโปรโมชั่นลดเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีดำรุ่นนี้มีสีสีให้เลือกนะครับ เริ่มจากในส่วนของด้านหน้านี้เลย เราเปลี่ยนกระจังหน้าออกนะครับ ใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor นะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบน สาม ตำแหน่งนะครับ บนฝากระโปรงของเรามีการเสริมหล่อด้วยสกู๊ปทรง Raptor นะครับ ตัวนี้ สอง ตำแหน่งนะครับ ก็เป็นสกู๊ปทรงเดียวกับรุ่น Raptor เลยนะครับ จุดต่อมาไฟหน้าของเรานะครับ รุ่นนี้ XLS เราได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มาให้แล้ว มีระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ หรือไฟหน้าออโต้นั่นเอง มี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันมาให้แล้ว พร้อมกับในส่วนของชุดกันชนด้านหน้าของเรา เราถอดกันชนหน้าเดิมออกสำหรับชุด Raptor นะครับ ใส่กันชนหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor แบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้สำหรับรุ่น XLS นะครับ เราจะทำสีของตัวกันชนหน้าเป็นสีดำด้านตัดกับสีบรอนซ์เงิน มีห่วงลากจูงมาให้หนึ่งตำแหน่ง ตัวรถที่ดูมีขนาดใหญ่เพราะเรามีการยกช่วงล่างนะครับ ตัวขอบด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัวแก้มเนี่ยนะครับ เราใส่ในส่วนของชิ้นงานที่เป็น wide body ทับเข้าไปนะครับทำให้ตัวรถมีขนาดโป่งออกมานะครับ แล้วก็ใหญ่ขึ้น มีครีบระบายความร้อนด้านข้างนะครับ ล้อแม็กเดิมอลลอย สิบเจ็ด นิ้ว คันนี้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัวนี้ offset ลบ ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็ก A Vampire เป็นสีดำเงาตัดกับสีเงินนะครับ จับคู่กับตัวยางนะครับที่เป็นยาง เอ็ม ที แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า นะครับ อาร์ ยี่สิบ นะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นยางใหญ่ๆแบบนี้เลยของตัว Cross Leader นะครับอ่าถ้าลูกค้าต้องการแบบสายลุยตะกุยแบบทางลูกรังต้องคันนี้เลย เปลี่ยนในส่วนของปีกนกนะครับของออปชั่น เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงเพื่อใช้งานได้จริงนะครับ คันนี้เราก็มีการทดสอบหักเลี้ยวเรียบร้อยแล้วไม่ติดในส่วนของบังโคลนด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ บันไดเดิมๆจากโรงงานรองเบ้ามือจับนะครับกันสาดทั้ง สี่ จุดนะครับ ส่วนด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะครับ มีติดสติกเกอร์คำว่า Raptor ด้วยนะครับ บันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้ ในส่วนของด้านท้ายของตัวรถก็จะมีโป่งด้านท้ายของตัวรถแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟท้ายคันนี้นะครับ เรามีการ wrap ไฟท้ายนะครับทำให้เป็นแบบสีดำแบบนี้ก็เสริมความหล่อทำให้ตัวรถนะครับ ตกแต่งนะครับสไตล์แบบ all black ดำเงาทั้งคันแบบนี้เลยกาบฝาท้าย FORD ตัวนี้เป็นแบบทรงโป่ง แต่ก็จะเว้าในส่วนของกล้องมองหลังไว้นะครับกันชนท้ายเดิมๆมีมาให้แล้วนะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันนะครับ คันนี้เรามีการเพิ่มเติมนะครับสำหรับ XLS เนี่ยนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับที่ยังไม่มีนะครับก็จะเป็นแอร์ตอนหลังแต่คันนี้เราอัปเกรดเพิ่มเติมในส่วนของแอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ XLS ก็ตกแต่งได้ปกติจะมีอยู่ในรุ่น Ranger Sport ขึ้นไปนะครับส่วนตัวเบาะหนังมีเบาะหนังมาให้แล้วจากโรงงานนะครับ ภายในตัวรถนะครับพวงมาลัยไฟฟ้า กุญแจรีโมท ไฟสูงออโต้ปรับความสูงต่ำของไฟหน้าได้ หน้าจอเรือนไมล์ขนาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เรือนไมล์นะครับ แปด นิ้วนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ภายในของตัวรถนะครับ เรียกว่าลงตัวมาก ๆ เลยนะครับสำหรับ Ranger XLS นะครับ ลูกค้านะครับที่สนใจออกรถ Ford Ranger สี่ ประตูนะครับ XLS เนี่ยเป็นหนึ่งในทางเลือกเลย ไม่ว่าจะโปรโมชั่นดีมาก ๆ และตกแต่งออกมาหล่อแบบนี้ ตกแต่งเหมือนสไตล์ Raptor นะครับที่ลดราคา สอง ล้านในราคารถเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเลือกในการตกแต่งนะครับสำหรับคลิปนี้ยังไงอันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ